สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะ ก็วันนี้ก็มีม้วนเทปเก่าเนาะมาเสนอขายให้ในราคาไม่แพงเนาะอ่า วันนี้ก็มีมาเสนอขายให้ม้วนละยี่สิบบาท ทุก ทุกม้วน อ่า ก็ทุกอันก็จะมี อ่าม้วนอยู่ด้านในทุกอันสมบูรณ์ อ่า สามารถเปิดฟังได้ ไม่ได้ก็เอาไปดูเนาะเพราะบางอันไม่ได้เปิดเช็คว่าฟังได้ไม่ได้ แต่เป็นม้วนเดิมๆ ของแต่ละศิลปินเนาะ อ่า ก็เป็นศิลปินยุค เก้าสิบ อ่า มาเสนอขายให้ม้วนละ ยี่สิบบาท อ่า มา ม้วนละ ยี่สิบบาทเนาะ อ่า ใครที่อยากได้ม้วนไหนก็ทักมาเนาะ อ่า เอาไปเก็บสะสมเก็บไว้ดูได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ อ่า อันนี้มีมาแบ่งให้ อ่า มาเป็นเซตเซตครับ อืม ม้วนละยี่สิบบาท อ่า ชอบม้วนไหนก็ทักมา อ่า มีม้วนเดิมๆ กระดาษเดิมๆ กล่องเดิมๆของเขาเลย วันนี้มาเสนอขายให้ไม่แพงไม่แพง โอเคเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ ทักมาม้วนละยี่สิบบาท โอเคครับสวัสดี